สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ฝากถึงวัยรุ่นหน่อยนะครับ ที่ ชอบรื้อนะครับ ชอบรื้อเรือนลิ้นเร่งอ่ะ อันนี้จะเป็นชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ ได้ทำการรื้อออกมาแล้ว ส่วนมากเลยนะครับ เวลารถมีปัญหานะครับ พวกเขาก็จะไปตั้งน็อตตรงนี้กันเห็นไหมมันจะมีน็อตตรงนี้อยู่ รถเดินเบาไม่ได้นะครับ แก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับ ก็เลยไปทำการตั้งตรงนี้กันเห็นไหม เมื่อทำการตั้งไปแล้วเห็นไหมจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดใบลิ้นเร่งค้างนะครับ แบบนี้ คือเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดจุดนะครับ เห็นไหมแค่หมุนเข้าไปใบลิ้นเร่งก็จะค้างอารมณ์เหมือนคันเร่งค้างนะครับ มันไม่ได้ตั้งกันตรงนี้นะครับ รถอาการเดินเบาไม่อยู่นะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็มาจากหัวฉีดนะครับหัวฉีดตรงนี้ หัวฉีดแล้วก็ปั๊มติ๊กเนี่ย ปั๊มติ๊กตรงนี้นะครับ ในถังก็ต้องเช็ค2จุดด้วย เบื้องต้นเลยแล้วก็ ไส้กรองอากาศ หัวกรองอากาศประมาณนี้ครับก็เบื้องต้นเลยก็ต้องเช็คอยู่ประมาณนี้ก่อน ถ้าใครแก้ไม่ถูกจุดนะครับ ถอดออกมาแล้วไปตั้งตรงนี้นะครับเนี่ยน็อตเนี่ยเห็นไหม ตั้งยันเข้าไปคันเร่งก็จะตึงขึ้นเรือนเร่งก็จะเปิดเห็นไหม ถ้าเรือนเร่งเปิดแอร์แบบนี้คือรถ สตาร์ทถ้าว่าเปิดเยอะเกินไปรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่า รถหัวฉีดมันมีการมีหมดป้องกันนะครับถ้าหากว่ามีคันเร่งค้างอย่างเงี้ย แล้วก็ไปสตาร์ทรถไฟจะไม่จ่ายหัวเทียนนะครับ เพราะว่าเขา save ไว้นะครับ และอีกอย่างถ้าว่าเปิดนิดเดียวถ้ารถสตาร์ทติดนะ รถรอบสูงแน่นอนครับ เวลาเข้าโค้งแหกโค้งแน่นอนครับเนี่ย ก็อย่าไปตั้งเล่นมานะ ตรงเนี้ย ถ้าจะทำเองไปหาช่างดีกว่าครับที่ชำนาญหน่อยนะครับ หรือไม่ว่า ถ้าจะทำเองต้องใช้มิเตอร์วัดครับ ถ้าไม่มีด็อกเตอร์นะก็ต้องใช้มิเตอร์วัด เพราะผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะ ว่าค่ามาตรฐานมันเท่าไหร่ใช้มิเตอร์วัดตรงไหนก็ต้องวัดโวลต์ตรงนี้นะเห็นไหม ก็ต้องเอามิเตอร์วัดโวลต์ตรงเนี้ยค่ามาตรฐานของมันนิ่งๆเลย มันจะมีไฟมาแช่รอ5โวลต์ แล้วก็มีกาวนะครับ เส้นล่างขากลางจะเป็นเส้นออกนะครับ ไฟต้องมาแช่รอ โดยที่ไม่บิดคันเร่งจะมี 0.4 โวลต์ครับ แต่ถ้าใช้ด็อกเตอร์จะเป็นองศาครับ องศาเท่ากับ0นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะผมก็จะเอาด็อกเตอร์มาจับให้ดูตั้งให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้าเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเอามือไปหมุนเข้าแบบนี้เห็นไหม คันเร่งก็จะตึงเองนะครับ หมุนเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คันเร่งก็จะตึงเองเกิดปัญหานะครับรถมีปัญหาแน่นอนครับขับไม่ได้ครับ ก็ต้องแก้ให้ถูกจุดนะ ในรถที่ เดินเบาไม่ได้ครับ ก็ต้องไปแก้ที่จุดอื่นดูว่าปั๊มติ๊กหรือเปล่า หัวฉีดหรือเปล่า มีปัญหาหัวเทียนดีไหมไส้กรองอากาศตันหรือเปล่า ก็เบื้องต้นให้เช็คอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เช็ควาล์วเช็คกำลังอัดอะไรดีไหม ถ้ามาแก้ตรงนี้เลยมาขัน ตรงนี้เลยเป็น ผิดนะครับเนี่ยตรงนี้เขาไว้ยันไว้เฉยนะครับ แล้วก็จะเกิดอีกกรณีหนึ่งครับ เกิด มันตั้งไปนานๆอย่างเงี้ย หัวตรงนี้มันสึกนะเห็นไหม หัวตรงนี้มันจะเกิดอาการสึก หัวตรงนี้มันจะเกิดอาการสึกนะหัวที่แตะกับ ลิ้นเร่งๆถ้าหัวมันสึกไปเรื่อยๆลิ้นเร่งมันก็จะถอยหลังไปก็เกิดปัญหาได้นะครับก็ต้อง ว่าทำงานยังไงนะครับเนี่ยก็ มันก็จะเป็นคันเร่งนะครับหมุนเห็นไหม ลิ้นก็จะเปิดไฟก็จะส่งมันจะมีไฟเข้าไฟออกเหมือนวอลลุ่มอะ ไฟเข้าแช่แล้วก็บิดออกบิดออกบิดออกไฟก็จะมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าไฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกล่องก็จะสั่งแก่น้ำมันเพิ่มขึ้นรถก็จะแรงขึ้นรอบเครื่องก็จะสูงขึ้นหลักการทำงานของมันก็จะมี ประมาณนี้เอาเป็นว่าอย่าไปมือบอลเล่นก็แล้วกันนะเด็กๆนะวัยรุ่น ถ้าเจอแล้วก็ หาช่างดีกว่านะครับหรือว่า ตรวจสอบเองด้วยตัวเองก็ได้ดูคลิปผมในช่องผมก็มีวิธีบอกอยู่นะ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ